สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 25 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะ สำหรับลาว VIP นี้จะออกทุกๆวันนะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์ก็ได้นะครับหรือจะให้ปรับปรุงอะไรก็ บอกมานะครับก็ยินดีรับฟังนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีมีโชคนะ เฮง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 นะครับมาครับสำหรับ วันนี้เราก็มาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลยครับ ที่ แป๊บหนึ่งครับ เมื่อวานนี้เข้านะครับเมื่อวานนี้นะผลเมื่อวานนี้นะครับ9 4 8 5 8นะครับ สรุปแล้วก็คือออก858นะครับ858ล่างออก48นะครับ48นะ ให้3 4 5นะครับมาหมดเลยนะครับมาทั้ง4ทั้ง5เลยคือเข้าทั้ง58 48ด้วยนะ เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับท่านที่โชคดีนะส่วนท่านใดที่โชคยังมาไม่ถึงจับผิดไปหรือไม่เอาก็ สู้ๆกันใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันวันนี้กันนะครับวันนี้จะออกอะไรเราก็มาชมกันนะครับ วันนี้เลขอะไรจะออกบนนะครับ แล้วก็เลขอะไรจะออกล่างนะครับวันนี้นะ เราก็มาลุ้นกันนะครับมาชมกันเลยนะครับ สำหรับเด่นบนวันนี้นะครับก็ใกล้เคียงกันนะ เลขนะเด่นนะ4 5 6นะครับ เน้นที่5นะครับ ลอง 4นะครับรอง4กับ6นะครับกับ6นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขที่จะมาคู่กันนะครับ4 5 6นะครับก็จะเป็น ไล่กันเลยนะครับ7 8 9 0นะครับใครจะเลยไป1ไป2อีกก็ได้นะเผื่อมันแฉลบไปนะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้5อะไรคราวนี้ ก็5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ส่วน4นะครับตัวรองนะ ก็4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับ ตัวรอง6นะ6 7 7 6 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ6นะครับ6นะใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ สำหรับชุดวินนะครับ วินนะ ชุดวินนะครับ ก็จะมี5 7 8 9 0 1นะครับประมาณนี้นะครับชุดวินนะครับ ส่วนชอบก็จัดไปนะครับไม่ส่วนไม่ชอบก็ลุ้นๆเพื่อความบันเทิงนะครับ4 5 6นะ ขอเน้นที่5นะครับเน้นที่5กับ4นะครับส่วน6มันเป็นตัวรองนะครับ คู่เขาก็มี4 5 6คู่กับ7 8 9 0นะครับ7 8 9 0เนี่ยมันจะมา1ตัวนะครับประมาณนี้แหละ ส่วนคู่เจาะนะครับ5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5ใครจะต่อ5 1 5 2ก็ได้นะครับเผื่อมันแฉลบไปนะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ6นะครับ6 7 7 6 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6นะครับ ตัวรองคือ6นะ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ5 7 8 9 0 1นะครับประมาณนี้นะครับ ขอเน้นที่รูดเป็นหลักนะรูด5กับ4นะครับ รูดกับวิ่งนะครับส่วน6นี่เป็นทางเลือกนะครับเป็นตัวรองนะใครชอบก็จัดไปเลย6ประมาณนี้นะครับ ครับ ชุดเจาะก็ตามนี้ชุดเจาะก็อยู่แถวๆนี้แหละ ชุดเจาะนะครับอยู่แถวๆนี้ส่วนชุดวินอยู่แถวๆนี้ เอาอันเดียวนะครับอย่าเอาอันเดียวนะอย่าเอาหลายอันนะ จะรูดก็รูดจะวิ่งก็วิ่งจะเจาะก็เจาะจะวินก็วินนะครับชอบส่วนไหนก็จัดไปนะครับ แต่อาจารย์ขอเลือกที่รูดดีกว่าปลอดภัยดี ครบทุกตัวเลย รูดทุกตัวแล้วไปตัดตัวที่ว่าไม่น่าจะมาออกนะครับไม่น่าจะมานะ ก็คือเลขดับนั่นแหละไม่น่าจะมารูดวิ่งนะครับวิ่งนะครับ เน้นที่5นะครับ กับ4รอง6นะครับ รอง6ก็คงจะขอเลือกที่6ละ กับ5นะส่วนตัวนะ ส่วนเลข4ใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ4กับ6ตัวรองคือ6ตัวรองมันชอบมา ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกก็คงจะเป็น57 59 47 49นี่แหละ67ถ้า6มานะ69นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นว่างั้นเถอะนะระวังมันกินตับกันเองนะ กินตับ4 5 6ก็คือ4 5 5 4 4 6 6 4 5 6 6 5 4 4 5 5 6 6อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับ capture หน้าจอไว้เลยนะครับอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพหน้าจอไว้จดเอาทุกตัวนะครับ ใครถ่ายไม่เป็นก็ลุ้นลมแล้วก็จดเอาค่อยๆจดเอานะครับ เดี๋ยวจะตัดออกทีละอันนะครับ มันจะได้ไม่ลกลูกตา แล้วค่อย capture หน้าจอเอานะเดี๋ยวจะให้เวลานะครับประมาณนี้นะ ถ่ายภาพหน้าจอไว้เลยนะครับตามนี้นะครับ ไม่ลกลูกตาแบ่งเอาทุกตัวไว้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะส่วนถ้าใดคนชอบจะนำไปใช้ก็พิจารณาดูนะครับคนชอบค่อยจัดนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ ลาว VIP ออกเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับ สามทุ่มครึ่ง นะ สามทุ่มครึ่ง ของทุกวันทุกวัน ก็เดินดีพอสมควรนะเข้าทุกวันทุกวันอยู่แต่ไปเน้นที่ คู่สายรูดนะสายเจาะนี่หลุดบ้างมาบ้างอะไรเงี้ยตามภาษาเลขนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ